อันนี้เป็นการ แข่งขันเปตองจับเบอร์นะครับประจำวัน ประจำวัน เป็นการแข่งขันระหว่างลุงทันคู่ พี่ตุ๊กสุดที่เหล่ครับ แข่งกับลุงเล็ก กับพี่จิตติอู้เข้าดีมากเลยพอบอกขี้เหร่ ดูมือตีฝั่งนี้บ้างตีถูกไม่ถูกโอ้ยหลุยแล้วครับลูกแรกหลุยโชว์ครับ อ้าวหลุยสองลูกแล้วครับ เข้าคุมสิครับ ตีให้ถูกครับไม่ตาย จากจะได้แต้มเสียแต้มซะแล้ว ลุงเล็กต้องเข้ามาคุมครับ ไม่เปลี่ยนครับไปอาลาดครับ ตอนนี้จะเสียแต้มแล้วครับ เปลี่ยนครับดูลุงทันตีหลุยสองลูกแล้วก็จะได้แต้มครับ ปังหลุยลูกที่หนึ่ง เล็งมาเต็มตีนหลุยลูกที่สองปังเต็ม ได้หนึ่งแต้มแล้วครับอันนี้เล่นเกมกันเก้าแต้ม สอง สามโอ้โหได้สองแต้มครับเนี่ยถ้าใครอยากเล่นมาเล่นได้เลยมือเข้าก็พอกันมือตีก็พอกัน ยี่สิบบาทนี่ขึ้นรางที่สองแล้วครับเจตุกเข้าสวยมาก ออกสื่อด้วยทุกที่เลยอ่ะ เออตีสวยแต่ไม่ตายลุงเล็กต้องเข้ามาคะแนนตอนนี้ ฝั่งลุงทันนำไปแล้วสองศูนย์นะครับ อืมตอนนี้ลุงทันจะมาตี ดูลูกตีมหาโหดเล็งเป้าเวียงมาตั้ม ดีครับไม่จอด เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ลุงเล็กจะเข้ามา เอก ไม่ถึงครับคานกระดึกกระดักลูกนี้เข้ามีสิทธิ์เปลี่ยน อันนี้เป็นเปตองจับเล่นจับมือกันสนุกสนุกนะครับคนละยี่สิบบาท พี่ตุ๊กเข้าสวยมากสองลูกติดจันทั้งสองลูกเลย ติดจันลูกที่สี่แล้วครับตั้งแต่เล่นมา อันนี้ตีเปลี่ยนออกครับคุมสองไม่มีประโยชน์ลูกเหลือน้อยกว่าจะดูลูกนี้ครับ นี่ก็เข้าสวย ถ้าตีถูกลูกนี้ก็ยังไม่ถือว่าได้เปรียบครับโอ้ได้เปรียบลูกจอดครับอยู่ที่ลูกตีลุงทันลูกเข้าลุงทัน ถ้าเข้าหลุดลุงเล็กมีอะไรหนึ่งลูก ว้าวเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนหนึ่งเล็กตี
อันนี้ลุงเล็กจะตีครับตีถูกได้เปรียบโอ้ยไม่ถูกครับลุงทันจะเข้ามาได้แต้มเดียวครับเป็นสามกับของเก่าครับนำไปสามศูนย์เกมกันที่เก้าแต้มนะครับ อันนี้หัวที่สามครับพี่ตุ๊กเข้ามาสวย คะแนนตอนนี้นำสามศูนย์แล้วครับเกมเก้าแต้ม นี่จับจับเบอร์เล่นกันนะครับสนุกสนุกยี่สิบบาท ก็เล่นกันหกเกตทีมครับ ตอนนี้ก็เหลือไล่ล้อไล่ล้อเวลาก็จะบ่ายสามโมง คนก็ไปเปลี่ยนครับลุงเล็กได้แล้วครับ ดูลูกตุยตีลุงทันนะครับ ลุงทันเตรียมเบี่ยงมาปั้งโหอีพ่อเวลาไม่มีแขกนี่ตีดีเหลือเกิน เล็กเข้ามาอีกลูกหนึ่ง โอ้เปลี่ยน ดูลูกตีลุงทันครับ วันนี้ตีเปตองดีมากไม่ค่อยพลาดถึงตัวปังอุ้ยชมหน่อยเดียวตีท่วมหัวไปเลย ปังจอดโอ้โหประชดประชัน เหลือสามต่อหนึ่งลูกผมว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ถึงเสียสองอยู่ โอ้โห อืมอืมอืมยังแพ้ลูกนี้อยู่มั้ง เข้ามาสามลูกไม่เปลี่ยนตัดสินใจตีหลุยครับโอ้โห เหลือสามลูกเอาไม่ได้ โอ้โหตีได้เลยตีรับสอง โอ้รับสองครับนำเป็นห้าศูนย์ครับตอนนี้
หรือว่า
ครับ อันนี้เป็นหัวที่สี่แล้วนะครับคะแนนนำห้าศูนย์ เจตุกเข้าดีมาก
ทุกก็ดีแค่ตัวเล็ก
อ่าลุงเล็กมาไม่เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนมือตีไปเว้นแล้ว
มือตีไม่ไว้แล้วใช่ไหมลุงยุน
อาจารย์ตีติดโต
ติด ขอจะติตีครับ
แต่ดีกว่าอาจารย์ประถมนิดหนึ่งผมดูแล้ว
จริงเหรอ
อาจารย์ประถมไม่เรื่อง
ไม่ถึงก็ให้มันตรงก่อน
หรือตุกมาโอ้โหไม่เปลี่ยนครับ ดูลูกตีลุงทันนะครับ คนที่ต้องระวังคือผมมาป้างโอ้ยโชยพ่อโชว์
สไลด์มาเลยครับสไลด์มาเลย
ตกหน้า ตีลุง ลุงเล็กมาหลุดครับ ลุงเล็กมาลูกนี้สวยเปลี่ยนด้วยดูลูกตีลุงทันครับ
เขาตีแรง
มหาโหด ลอยลงมาปั้งเต็มเม็ดวาย
จอมโหด
นายแข้งอาจจะแตก
จอมโหด
ผมสี่ลูกแกสามลูกแกไม่สู้
แน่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  ตีเปลี่ยน
ตี
ตีเอาอะไรป้าป๋า
บังมาแล้วบัง
บังเดฟมาแล้วถึงเวลา
บังมาแล้ว เขาชื่ออะไรนะ
ไม่รู้เขาเรียกชื่ออะไรนะอโศก
นี่ไง
ที่คือข้าวมนุษย์ใช่ไหม
ได้
โอ้โห กะจะไล่ตีเจม หนึ่งแต้ม ตอนนี้แน่นะแต้มนำไปหกศูนย์แล้วนะครับ จะตกเข้าดี ลุงเล็กเข้ามา ไม่เปลี่ยนครับ นิดนึงเกือบเปลี่ยน ลูกนี้สวยเปลี่ยนสวย ดูลูกตีลุงทันครับ ตั้งท่าลอย ปังลูกนี้หลุยเต็มเต็มครับปล่อยลูกก่อน ลูกนี้มีบทเรียนเลยครับตกหน้าตีตรงออกครับ นี่ลุงเล็กจะเข้ามาอีก เปลี่ยน เปลี่ยนสวยงามมาก ดูลูกตีลุงทันนะครับ ตั้งโว้ยเต็มเม็ดเลยไม่ตกดินเลย เปลี่ยน ตีได้ คะแนนนำหกศูนย์แล้วครับ โดนด้วยไม่โดน จับ ได้หนึ่ง อ่าได้สองแต้ม สองแต้ม อันนี้ลุงเล็กจะขึ้นมาครับดู อ่าลุงนี้ขึ้นสวย ตุกขึ้นมาไม่เปลี่ยนครับลุงเล็กสวยกว่า ตุกจะขึ้นมา เปลี่ยนครับบนได้ คะแนนตอนนี้ตามมาแล้วนะครับ ห่างๆสองต่อหก โดน สนามแห้งตีตกหน้าก็โดนครับ ถ้าตีตรง มาอีกลด นี่ลุงทันจะตีหรือเข้าไหมเข้าครับ เปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ครับ เข้ามาอีกหลุดครับ ได้หนึ่งแล้วลุงเล็ก อันนี้อาจจะทันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันชนเข้ามาเอง
ตีรับสอง
ไม่สองอ่ะได้แล้ว จะตีเพื่อรับสองครับดูก่อน นั่นไงสองแต้มแล้ว อันนี้แต้มตามอยู่สองต่อหกนะครับ เป็นไล่มาเป็นห้าแล้วนะครับ ถ้าเข้าได้อีกลูกนี้แต้มจะหกเท่ากันทันทีหกเท่าแล้วครับ เปตองเป็นของไม่แน่ครับลูกกลมๆตราบใดที่ยังไม่เกมก็ยังไม่ชนะครับอันนี้เล่นจับเบอร์กันสนุกสนุกเกมกันที่เก้าแต้มเท่านั้นเอง ครับครับ กุญแจอยู่นั่นลุง ไปบอกเขาเขาเดี๋ยวเขามาเปิดให้ ครับ ตอนนี้ แต้มเสมอกันแล้วนะครับหกต่อหกยังไม่รู้ว่าใครจะชนะดูก่อน เปลี่ยนครับ นันนี้ดูนะครับว่าใครจะชนะ ลุงเล็กจะเข้ามาถ้าเปลี่ยนได้ก็ได้เปรียบอยู่ เปลี่ยนครับ ผัดกันอยู่ครับ เกมนี้ยังไม่รู้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่เปลี่ยนครับ ตอนนี้ลุงเล็กได้เปรียบ ถ้าลุงรันตีผิดได้เปรียบสองลูกทันที ตีถูกแล้วครับ ก็ต้องเข้าเปลี่ยนอย่างเดียวครับอ่าเข้าเปลี่ยนครับ
ต้องเข้าเปลี่ยนอย่างเดียวป๋าตีรับสองตลอด
ตอนนี้ใครพลาดก็คือจะเสียแต้มครับเพราะว่า แต้มสูสีกันตอนนี้แต้มหกเท่าดูลูกตีลุงทันลอยลูกมาปัง นะครับ ดูลูกเข้าอาจารย์ด้วยถ้าลูกเข้าอาจารย์ได้เปรียบลูกนี้จะได้เปรียบ โอ้โหโอ้ยได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตีเปลี่ยนครับ วัดกันลูกต่อลูก
ถ้าตีผิดเราไปเกมไง
ปังโอ้โหนี่ครับ ตอนนี้ลุงเล็กนี่อยู่ครับ
หนึ่งได้หนึ่ง
ดูลุงทันตี
โอเคได้หนึ่งเรื่องนี้
ตอนนี้เป็นหัวที่เจ็ดแล้วนะครับเมื่อกี้นำมาหกศูนย์นี่ครับเห็นไหมไม่แน่แล้วกลับมาพลิกนำเจ็ดหกแล้ว พี่ตุ๊กจะ เข้ามาลูกนี้เข้าสวยครับเข้าเปลี่ยนด้วย ดูลูกตีลูกนี้ครับ ตีถูกได้เปรียบโอ้โหตีจอดด้วยสกรูอยู่กับที่ ตอนนี้ได้เปรียบลูกแล้วนะครับ ลูกครึ่งถ้าพี่ตุ๊กเข้าไม่เปลี่ยน จะได้เปรียบสองลูกทันที หลุดครับได้เปรียบสองลูกครับตอนนี้ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนให้ได้โอ้ยเสียสอง เสียสองเสียเปรียบเยอะครับตอนนี้ลูกเท่ากับว่า สามต่อสามต่อห้าไม่ตัดครับ ต้องดูลูกทันลูกนี้เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เปลี่ยนป๋าเปลี่ยน โทษโทษโทษ
ต้องตีตัดอย่างเดียวทางฝั่ง
หลุดไปสองใบเลย
ลุงทันไม่มีเกม
ถ้าแกนมายังได้เปรียบอยู่
โอ้ยอาจารย์ตีจอดสาม
อาจารย์เหลือเม็ดเดียว
สองแต้มยังเกมได้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้
โอเคเหลือแต้มเดียวเข้ามา
โอ้ไม่รอดแล้วครับ ลูกนี้เกมจะพลิกว้าว ได้หนึ่งแล้วทำไง
ได้แค่แต้มเดียวเราไปสองใบอ่ะ
ตีเหรอ ลูกนี้เหมือนเหมือนจะตีล้างตีผ่านครับว่าเดี๋ยวนะทิศทางอยู่ทางไหนถ้าแก่นไม่กระเด้งมาหาลูกใดลูกหนึ่งลูกลุงเล็กน่าจะเข้าเจ็บแต้มได้ปัง ตีลูกตัวเองออก
เนี่ยเราสองมาแล้ว
อืมตีลูกตัวเองออกเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้ ลุงเล็กต้องตีลูกนี้ออกก่อน ลุงเล็กเข้ามาให้เสียหนึ่งเจ็ดเท่า อันนี้ลุงเล็กต้องเข้าครับถ้าไม่แปดโอ้แปดเดี๋ยวลูกสองวัดอันนี้พลิกหน้าพลิกหลังครับทางลุงทันกลับขึ้นมาขึ้นนำอีกแล้วเปลี่ยนแปดต่อเจ็ดครับเมื่อสักครู่นี้ จากจะ แพ้เสียเกมเข้าไปซบลูกสุดท้าย ลุงเล็กเข้ามา เปลี่ยนครับลูกนี้ เปลี่ยนสวยครับต้องดูลูกลุงตีลุงทันลูกนี้ครับ อารอดูนะครับถ้าลุงทันเบี่ยงมาถูก ปัง ผิดลูกหนึ่งแล้วครับลูกนี้ ลูกนี้ไกลครับประมาณสักสิบ สิบเอ็ดเมตร ก็ทำให้ประสิทธิภาพการตีลดลงเปลี่ยนครับ ลูกเมื่อสักครู่ชนลูกตัวเองเข้ามาเปลี่ยนถือว่าโชคดีครับถ้าอาจารย์ตีออกได้เปรียบถ้าตีลูกตัวเองจะเสียเปรียบเยอะๆอุ้ยทิศทางลูกตัวเองจอดแต่ไม่เปลี่ยนครับ โอ้ย เบาๆช้าๆอ้าวดูนะลูกนี้ถ้าตีถูก เสียเปรียบเยอะเลยลูกเกมลูกเกมครับ เล็กต้องตีแล้วครับเพราะว่าลูกนี้มันเป็นลูกเกม เวกเวียงมาโอ้เกมอยู่ที่ <laughs> แจนออกเสียแต้มครับที่นี่เป็นนั้นว่ายายคุณนายตุ๊กสุดสวยสุดสวยชนะครับ เปตองซ้อมมือเปตองเล่นกันสนุกสนุกยี่สิบบาทครับเล่นได้ทั้งวันแล้วก็หมุนอยู่กันอย่างนี้แหละ